อันที่หนึ่ง ทักษะในการรู้สึกผิดนะ ได้แล้วเนาะฝึกนะฝึกนะฝึกนะ อันที่สองทักษะในการรู้จักอภัยให้ตัวเอง ฝึกนะ แล้วมาที่สามคือทักษะในการรู้อภัยให้ผู้อื่น ถ้าเอาสาม ตอนนี้เอา ยา3 เม็ดเนาะ <laughs> เม็ดที่หนึ่ง ต้องรู้สึกมีทักษะรู้สึกผิด ข้อสอง ต้องรู้จักอภัยให้ตนเองนะข้อสามรู้จักอภัยให้ผู้อื่นนะเอาสามข้อนี้ผ่านวันนี้เอาสามข้อไปเนาะ แล้วท่านจะเจอเหตุการณ์อะไรแล้วแต่ในอนาคตข้างหน้า เราสามารถ ไปจัดการเหตุการณ์นั้นดีได้เราจะคุมสถานการณ์ได้นะแล้วมันจะจบด้วย ไม่มีข้อบาดหมางกัน เนาะ ข้อสามนี่ยากนะ <laughs> ข้อสามต้องฝึกนะฮะ รู้สึกที่แบบอะไรวะ มันโยนความผิดให้เรานะ <laughs> แล้วเราต้องรับผิดอีก คือท่านเอาคิดนี้กันเอาไม่ใช่เขาอย่าไปตัดสินใจไปการเรียนรู้เลยกันบางทีบอกโอ้ไปรับผิดมันสึกมันเจ็บปวดเลยกันเอาเป็นว่าไปเรียนรู้เลยกัน โยนมาให้เราแล้วก็เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ยังไม่อย่าไปคิดมัน เพื่อนบอกว่า มันชอบโยนความผิดให้นะเราก็รับไปก่อนแล้วก็ แยกกัน แบบคอยรักษาแล้วก็ มันจะบอกเองว่าใครผิดใครถูกเมื่อนั้นแหละนี่เขาเรียกว่าแพ้ศึกชนะสงคราม เอายอมถอยมาก่อนยอมถอยมาก่อน แล้วเวลาผ่านไปอาจจะเป็น2 วัน 3 วันหรือ1 เดือน 2 เดือนแล้วเขาจะค้นพบว่าใครผิดใครถูกตอนนั้นน่ะท่านจะเป็นคนที่ชนะใจ อันนี้เอามาใช้เรื่องงานธุรกิจเราได้ดีมากเลยไอ้ข้อ3เนี่ย มันต้องฝึกเนาะท่านเนาะ <laughs> มีใครข้อ3นี้ยากไหมเนี่ยไอ้ข้อ2ยังว่ายากอยู่นะ แต่มันก็ต้อง กว่าจะได้ข้อ3ปั๊บเนี่ย มันก็ต้องมีทักษะข้อ1ข้อ2มาก่อนนะ ท่านถึงจะมีข้อ3ได้ ถ้าเราไม่ฝึกทักษะในการรู้สึกผิด ข้อ1ได้นะ แล้วเราไม่มีทักษะในการรู้สึกอภัยให้ตัวเอง ข้อ3การมีทักษะรู้สึก การอภัยให้ผู้อื่นไม่เกิด นะจำไหมไม่เกิดแล้วนี่เพราะฉะนั้นฝึกแล้วก็เราจะเป็นคนที่ อยู่ในธุรกิจออนไลน์ แล้วเราจะมีผู้คน ชื่นชมชื่นชอบรักใคร่เรา ธุรกิจเราจะเติบโตแล้วเราจะเป็น leadership เป็นผู้นำมีภาวะผู้นำเขาเรียก leadership เนาะ เราจะมีภาวะผู้นำที่สูง เป็นที่น่าเชื่อถือ ศรัทธา นะเขาจะเชื่อถือศรัทธาเราว่าโอ้โห ท่านเป็นผู้นำที่ สามารถ ให้องค์กรท่าน มีการเติบโต สังเกตนะฮะ ไปดูรุ่นพี่เลยนะฮะ รุ่นพี่ไหนที่ท่านเขามีไซส์ มี ธุรกิจเขาใหญ่ ไม่ใครมีทักษะในการให้อภัย องค์กรไหนทีมงานไหน ทีมไหนที่มี ทักษะการอภัย เยอะที่สุดทีมนั้นจะเติบโต องค์กรนั้นจะใหญ่เติบโตเพราะเขาจะอยู่ในโหมดของการ เมตตา รักใคร่กัน เพราะจะมีคำว่าอภัยอภัยอภัย อภัยกันตลอด องค์กรนั้นทีมนั้นจะเติบโตเร็วมากเพราะฉะนั้นท่านที่เอาทักษะ3ข้อนี้ไปเนาะวันนี้นะ เอาไปสร้างธุรกิจท่าน ธุรกิจท่านจะเติบโตอย่างเร็วมากเลยเนาะ